กุศลบทชสิบนะคะกุศลกรรมบทชสิบโดยพิสดารสี่สิบแล้วเนาะอ่าทีนี้เราก็จะทำวัดเย็นพร้อมกันนะได้อุทิศบุญะนะนะโมต,าสาาาตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ namo tassa phaka w a t o a l a h a t o samma s a m p u t a s a namo t a s a phaka w a t o a l a h a t o samma s a m p u t a s a tango panapa kwan tango evangalayano jitasato apu kato อิติปิโสภะคะวะอาลังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจาระสัมปันโนสุขโตโลกวิทูลอนุตตรปุริสธรรมัสสาวลิสาทธาเดวะมนุสสานาพุทโธภะคะวะติหันธรรมยางพุทธาพิกิติงกโรมมเส พุทธวรหันตวรตาทิคุณาที่ยุตโตสุธาพิญญาณกรุณาหิสมาคตโตโพเทิโยสุชนตังกมรังวสุโรวันธหังตมรนังศิลสาชินิดังพุทโโยสาพปานินางสารนังเขมมุตตะมัง ปาธมานุสติธานางวันธามิตังสิเรนะหังพุทธาสาหัสสมิทาสิวะพุโธเมสามิกิสโลพุโธทุขาสขคาตาจาวิทาตาจหิตาสเมพุทธาสาหังนิยาเดมิสริรันชีวิตันจิดัง วันทันตีหังจริสามีปุทธเสวะสุโพธิตังนัตถิเมสารนังอัญยังพุทโธเมสารนังวรังเอเตนาสาจวัชเชนาวัตเตยังสาธุสาสเนีพุทธังเมวันธมรนานายังปุญญประสุตังอิทา สาเพปิอันตรายามีมาหิสุงตัสเตชะสาหมอบลงแล้วกล่าวว่ากายนะวาจายวเจตตสาวาพุทธะกุกกรรมปกตังมยายังพุทโธปฏิขันหาตุวอจยันตังกาลันเตเรสังริตุงวาพุทธทสิ่งใดที่ประมาทกับ อพง菩พาสมุทเจ้าเนาะเดยกราบขอขอมาหันธรรมยังธรรมานุสตินายังกโรมาเสสวาคาโตภาควตาธมโมสันทิตโกอากาลิโกเอหิปัสิโกโอปัญยิโกปัจจตางเวทิตาโพวิญโยหฮติ หันธรรมยังธรรมมาพิกิจิงกโรมาเซสวกาตตาดิคุณนายคข้าวเซนาเซโยโยมาคาปะกาปริยติวิโมคาเพโทธัมโมกุโรกาปตนาตธาธาลิธาลีวันธรรมหังธรรมวรังวรลธรรมมะเมตัง ธรรมโมโยสะพปานินางสารนางเขมมุตมังดุติยานุสติธานางวันธามีตังสิเรนะหังธรรมาสหัสสีทาสิวะธรรมโมเมสหมิกิสโรธรรมโมทุคาสคาตาจาวิธาตาจหิตาสเม ธรรมะมซาา่างนิยาเดมิสริรันชีวิตตันจิดังวันทันตีหังเจริซามิธรรมะเสวะสุธรรมาตังนาธิเมสารนังอัญังธรรมโมมีสารนงมมารังวรังเอตเินาซาจวันชนาวัตยังสัตว์สาสนี ธรรมังเมวันธรรมานาหายังปุญญังปสุตังอิทะสาเพปีอันตรายามีมาหิสุงตัสเตชะสาหมอบรุงแล้วกล่าวว่ากายนาวาจายวาจจะสาวาธรรมีโกกรมมังปกตังไม่ยายังธรรมโมปฏิขันหาตัวจิยันตัง กานตะเลสรวริจุงวัรรมเมงหันธรรมยังสร้งางคานุสตีนยังคารอมาเซสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆอ,อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆญาญาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆ สามีสีปฏิปันโนภะควะโตสาวะกะสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสายุคานิอัาปุริสบุคลาเอสาภะควะโตสาวะกะสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชรีกระนิโย ο, อนุตตราังบุญญะเขตังโลกัสาติ ท่านธรรมยังสังคาพิิติงกโรมาเซสัทธรรมโชสุปฏิปฏิคุณาธิยุตโตโยธาพิโตอาริยโบุคลาสังคเสโทสิรธิธรรมะปะปลาสยกายจิตโตวันธรรมหังตมริยานะขนางสุสุทัง สังโฆโยสาภปานินางสารนางเขมมุตตะมังตติยานุสติธานังวันธามีตังสิเรนะหังสังคาสาหัสมีทาสิวะสังโฆเมสามิกิสโรสังโฆทุกคาสขคาตาจาวิชาตาจหิตัสเม สร้างขาดสาหังนิยาเดมีสรีรันชีวิตันจีดังวันทันตีหังจริสามีสร้างขาดโสปฏิปันนาตังนัดทิเมสรนังอันยังสร้างโคมีศรนังวรังเอเตนะสาจวะเชนะอาวตเตยังสาธุสาเสนสร้างขังเมวันธรรมานานาอย่างบุญอย่างประสุตังอิทะา ซาเพปีอันตรลายาเมีมาฮิสุงต,าาตัดสตชะซาหมอบหลงแล้วกล่าวว่ากาเยนาวาจายวจจตสวาสังเคกุกรรมังประกตังม่ยายังสังโคปฏิคันหาตัวอจิยันตังกาลันตะเลสร้างวลิตุงวสังเค ทันธรมยังอาตตตาปัจเจเวคณะาทังพนามเสอาชามายาปัจเจเวขีตาวายังจีวรางปริปุตังตังยาวาเดวสีตัสสปิคตายอุนหัสสปิคตายาดังสมกาสวาตตาปัสสิริสปะสัมปัสสนปิคตาย ยาวเดวะหิลิโกปินาปกิชาธนาทังอาชามายาปัจเจเวคิตาวโยบินทาปโตปริปุโตโสเนวัตวายานัมธนายานวิภุสนายะยาวเดวะอิมาสกายาสาธิติยาญาปนาาวิหิงสุปรัติยาพรมัจรียานุคาหายา อิติปูรนัจะเวทนาติหังขามีนาวันจะเวทนาะอปเดสามียาตาลาจะมีภวิสติอนาวัจตาจภาสุวิหโรจติอาชามายาปะจวอยิตตวายังเสนาสนังปริปุตังตังยาวะเดวสิตาสสมปริคาตายะ อุณหัสสาปิคาตายะดังสามากสาวตาตาปัสรินสาพาสัมภัสสานังบริคาตายะยาวาเดวาอุตุปริศญาวิโนทานังปฏิสันราณรามัทถังอาชามายาปัจเจเวคิทวายโยคิรานาปัจจยาเพัชาปริคารปริพุโต โสยะวเดวาอุป so ันันเวยาปาพิกานัเวธานันงปฏิคาตายะอาพยาปชาปรมตายอาติหันธรรมยังอาพินาปเจวิณปทังพาามาเสชลาธมโมม่ชลังอนาตติตา เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมโมมหีพยาธิงนานตีตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมโมมหีมรณะง uition, ณางนาตีตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ ซาเพหิเมหิเยหิมานาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะระเว้นเป็นต่างๆคือว่าจากต้องพัดพาจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไปกัมมสะโกมหีิกัมมะทายาโทกัมมะโยนีกัมมะพันธุกัมม,ม,มปะปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมังกฤามีกัลยาณันางวาปะปะกังวาตัสสาทายาโทภวิสามิเราจะทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมเฮียพินห้ังปัจ,จเวคิตะพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิดอาหังสิกิโตโฮโมินิทุโคโฮโมิ อเวโรมิอภพยาปชโามิอานิโคมิสุขีอัตนังปริหารามิสัพเพสัตาสุขิตาโหอนตุสัพเพสัตาอเวลาโหอนตุสัพเพสัตาอภิญาปชาหุอนตุสัพเพสัตาอนิฆาโหอนตุ สัพเพสัตตสุขีอาตานังปริหารันตุสัพเพสัตตสัพพะทุขาปมุจจันตุสัพเพสัตตลาทธสัมปติโตมาวิคันชันตุสัพเพสัตตกัมมสากากัมมทายาทากัมมโยนิกัมมพันทุกัมมปฏิสณา ยังกำมังกฤตสันติกัลยาณาวาปาปากังวาตัสสาทายาาภวิสันติยังกินจิกุศลังกำมังสาเพหิกเตหิกตังบุญยังโนอนโนทันตุสุนันตุปนโตเยเดวาอาสมิงธาเนอธิคตาอาธิคายุกาสทาโหนตุสุกิตาโหนตุทุขาพมุันตุ มาตาปิตาสุกิตาหนตุทุขาปมุจันตุสาเพยญาติกาสุกิตาหนตุทุขาปมุจันตุสาเพยอาญาติกาสุกิตาหนตุทุขาปมุจันตุสาเพปิสาสาเพยาคาสาเพปตาสุกิตาหนตุทุขาปมุจันตุสาเพอาจาริยุปัชชายาสุกิตาหนตุทุขาปมุจันตุ สัพเพนคกาัตตสกิตาหนตุทุกขาปมุจจนตุสัพเพเทวสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจจนตุสัพเพสัมมติตังสามมิสันติโวอิมินาบุญยากรมเมนาอุปัชยายคุณุตตะลาอาจาริยุปการลาจะมาตาปิตาเยตะกาปิยะมะเมาสุริโยจันทิมาราชาคุณาวันตานราปิชา พระม,มามลาะอินทาจะโรกาปาลาเะเดวตายาโมมิตามนุสชาจาามัชตาเวลกาปิจัสเเพสัตตาสุขีหุนตุบุญญาณิปกตานิมีสุขังจิตวิทังเทนตุขิปังปาเปโวมาตังอิมินาบุญญากรรมมนาอิมินาอุเสนนะจ๊ะ ขีปาห้าสุรเพเจวาตันหุปาธทานเชตนังเยสันตานีนาธรรม,มายาวันิพานโตมมังนาสันตูสัปทาเยวายตถาชาโตพระเวเว,เวอุชูจิตังสติปัญญาสันเรโควิรยิยมหินามาลาพันตุนโนกาสังกาตุนจาวิริเยสุมเม พุทธาธีปาวโรนาโทธรมโมนาโทวโรตตมโมนาโทปัจเจกบุตโตจาสังโฆนาโทตโรมมะมังเตโสตามานุภาเวนะมาโรกาสังลาพันตุมา สัพเพสัตตาสัทธาหุนตูอ,อาเวลาสุขาชีวินโนขอให้สัตว์ทั้งหลายอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยจงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิดกะตั้งบุญยังพลังไม่หังางัพเพภาคีพระวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งหลายให้จงได้สวยผลบุญที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญด้วยกายวาจาใจแล้วนี้เธอ